วันนี้เราจะมาทำนมสดทอดกันนะคะ วัตถุดิบในบ้านก็มีเท่านี้นะคะ มีนม มีแป้งข้าวโพดนะคะ ไข่ น้ำตาลทราย แล้วก็ นี่เกล็ดขนมปังนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อทุกคนต้องกักตัวอยู่ในบ้านนะคะ โควิด นะคะ ก็ต้องทำขนมให้ลูกๆกินนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่อยากออกไปข้างนอกด้วยเนาะ ก็เลยหาวัตถุดิบ วัตถุดิบที่มีในบ้านมาทำขนมกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทำไส้ด้านในก่อนนะคะ ก็จะมีนมนะคะ นี่จะใช้นมทั้งหมด เอ่อ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพด เอ่อ สี่ช้อน แล้วก็น้ำตาลทราย สองช้อนนะคะ เราจะใช้ช้อนอันนี้ในการตวงนะคะ อันนี้ดูจากคลิปของป้าหนึ่งตึงโป๊ะนะคะ นี่มาตวงกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะใช้ขวดนมในการตวงนมนะคะ อันนี้วิถีแม่ลูกอ่อนนะคะ อ่า น้ำตาลทรายกันเลย เราก็จะตวงแบบ ปาดนะคะ ปาด ปาดให้มันพอดีกับ ช้อนเนาะ เอาด้านนี้ เอาด้านนี้ปาดดีกว่าเนาะ มันก็จะแบบ อ่า เรียบๆ อย่างนี้ เห็นไหมคะ ตรงๆนี้ สองช้อนนะคะ สองช้อน น้ำตาลสองช้อน แป้งข้าวโพดนะคะ สี่ช้อน นี้แป้งข้าวโพดนะคะ ก็จะปาดให้มันพอดีกับช้อน ปึ๊บ ปาดแบบเรียบๆเลยนะคะ แบนๆแบบนี้ ไหม แบนแบบนี้ แบบนี้ นี่ สี่ช้อนนะคะ สี่ แล้วก็นมนะ นมเราก็จะตวงด้วยขวดนมของเด็กนะคะ เราจะตวง หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นี้ สามครั้งเนาะ สามครั้งก็จะได้เป็น สามร้อยหกสิบ ใช่ไหม แล้วก็เหลืออีก สี่สิบ สี่สิบ ก็มานี่ นี่ สามสิบ ใช่ไหม แล้วก็ สี่สิบ ก็จะเป็น สี่ร้อย พอดีค่ะ เรียบร้อย เราก็จะตั้ง เราก็จะคนนะคะ ให้ส่วนผสมพวกนี้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วถึงจะไปตั้งไฟ เนาะ ก็จะใช้ตะกร้อคนนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันเนาะ ให้แป้งมันละลายไปกับนมเนาะ ก่อนที่จะไปตั้งไฟ เพราะไม่งั้นจะเป็นก้อนนะคะ ทำแบบ เยอะๆไปเลยเนาะ เพราะว่าหนูน้อยกินดุเดือดมาก <laughs> ทำ คือไม่ใช่ว่ากินวันเดียวอะ ทำแล้วกิน ไปเลยสองวัน แล้วก็มาอุ่นเอาเนาะ เพราะบางทีแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลา ที่จะมาแบบทำใหม่ให้ แล้วก็ทอดให้เนาะ เพราะว่าแม่ต้องทำงานอื่นด้วยนะคะ อืม มันมีแป้งอยู่อีกหน่อยเนาะ เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งไฟก่อนนะคะ เปิดไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยว แป้งมันอาจจะเป็นก้อน ไหม้ตรงข้างล่างได้นะคะ คนไปเรื่อยๆระหว่างนั้นนะคะ คนจนกว่าจะเป็นเหนียวเป็นรอยตะกร้อนะคะ แม่หนึ่งตึงโป๊ะบอกแบบนั้น อ่า เรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ ตั้งไป สักพักมันก็จะเริ่มเหนียว ก็จะเริ่มเหนียวข้นแล้วนะคะ คนไปจนกว่าจะเป็นรอยตะกร้อ นะคะ ถึงจะใช้ได้เนาะ อันนี้ยังไม่เป็นรอยตะกร้อเลย นี่นะคะ พอคน ปุ๊บ เริ่มเป็นรอยตะกร้อแล้วเห็นไหม มีความเหนียวหนืด เบาไฟก่อน มีความเหนียว หลังจากนั้นเตรียมพิมพ์เตรียมกล่องไว้นะคะ เพื่อจะ เอาใส่ ตู้เย็นเนาะ นี่เห็นไหม พอคนแล้วมันจะเป็นรอยตะกร้อแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะเหนียวหนุดหนับ นี้เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ นี่ ดู แข็งไวมาก มันก็ยังมีความ ดึงดังดึงดังอยู่เนาะ เราจะรอให้เย็น เย็นสนิทเลยนะคะ แล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะทอดให้เด็กๆกิน ทีละถาดเนาะ แล้วก็อีกถาดหนึ่งก็ไว้อีกวันหนึ่งเนาะ แบ่ง เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้ว่าจะทอดได้กี่อันนะคะ ว่าตัดเราจะเป็นไงบ้าง
โอเค
อธิบายเลย อธิบายเลยพูดเลย ต้องก้อนนะ ตอบใช่ไหม คนจะบางอ่ะ ว้าว
แตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งแรกครั้งแรกเละบดพ่อมัน
แตกแตก แตกหมดเลยเละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันชั้นมันบางไปหรือเปล่าเพราะว่านั่นมัน
พูดไปได้เราก็ตัดเสียงได้ เขาไม่ให้บี้ซะหน่อยนี่ก็บี้ซะเละเขาไม่ได้บี้เขาให้แบบ
ไหน ไม่อันนี้จะปั้นให้มันเป็นก้อนไงเข้าใจไหมเพราะมันเละ
ไม่เป็นไรเราเราอยากให้บี้เพราะว่าบี้ก็จะเละไปเรื่อยไงเพราะนมมันก็แตกไง
ต้องปั้นให้มันเป็นก้อน มันเละเลยจุ่มไข่ละลายไปเลยอ่ะดูดิ
ใหญ่นิดนึง
เนี่ย ละลายไปเลยอ่ะมัน
อะไรล่ะลูกคะ ไอ้ไอ้กล่องใส่แล้วกว้างนะเราว่านะแล้วกล่องแคบกว่านี้นะ
ต้องหนาเห็นไหมที่เขาตัดตลาดมันหนา
ทำหนาด้วยแล้วก็กล่องแคบกว่านี้หน่อย กล่องนี่กล่องใหญ่
เละไปเลยอ่ะ ยิ่งชุบไข่ชั้นสองนะละลายเลยอ่ะอืม
อืม น่ากินมาก ดูหนูน้อย <laughs> ใจเย็นครับใจเย็น อาจจะไม่เป็นก้อนหน่อยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เป็นรูปทรงสวยงาม เพราะมันบางจัด อ่ะไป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  อ่ะไปไปนั่งกิน หนูน้อยทนไม่ไหวแล้วเนาะไปกินกัน อืมร้อนนะครับ นี่นี่นี่เอานี้เอานี้เถอะเดี๋ยวมาจับให้ นี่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  นี่ไม่ร้อนแล้ว โอเค ลองกัด ไหนมัม โอ้มีเป่ามีเป่า <laughs> เป่าด้วยเก่งจัง โอ้ ถ้ากัดอกัดลองกัดสิครับ อ้ำลองกัดสิ กัด อันทีละอันลูกทีละอัน ไหนลองกัดก่อน กัดนี้มัม เหมือนกันลูกเหมือนกันนั่นแหละ อ่ะอ่ะลองกัด อ่ะอ่ะกัด มัม โอเคไหมตั้งครับ เท้า อืม อืม มัมก่อนเร็ว กัดกึบ วางร้อนเด้อ โอเคไหม นุ่มๆโอ้โหอร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยอ่ะโอ้โห เป็นไง ไม่รู้ไม่ทัน อะไร ดีไหมโอเคอร่อยไหม
ดีนิดนึง
ดีนิดนึงโอเค อ่าได้ให้น้องกินหมดน้องกินหมดเลยเหรอ อืม น้อง นะมาชิมก่อน นี่ งั้นเรามาชิมกันเนาะ อืมอืม นุ่ม ไส้ทะลัก โอเค อืม อืมต้องกัดโดนนมด้วย กัดโดนนมก็จะอร่อย อืม กัดโดนนมด้วยจะอร่อยพอดีเลย แต่ถ้ากัดแต่แป้งเดียวมันก็จะจืดๆใช่ไหม กัดโดนนมก็หวานหอมอร่อยพอดีเลย <laughs> ตัวเล็กกินเนี่ย เห็นไหมแหมคนไม่อร่อยดูดิ <laughs> นุ่มไหม นุ่มไหมครับ นุ่มเนาะกัดโดนนม ร้อนเหรอ <laughs> ดีๆลูกมาใส่จานดีๆมา <laughs> ใส่จานไม่ได้ดี
ตอนนี้
<laughs> มามาละไหมครับอืมเอามั่งเออ มามา ไปวันนี้ต้องไปก่อนนะครับเร็ว